กติกาชัดเจนเราก็ต้องปฏิบัติตามเขาเนาะอันนี้เรามาเที่ยวกันนะ แต่ว่าปัญหาก็คือเขาไม่ให้ใช้ไดร์นะ เพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้านะเขาใช้โซลาร์เซลล์พัดลมพกพาไร้สายของเรานะ ใช้แทนไดร์เป่าผมได้เลยเหมาะสำหรับผมสั้นนะ ถ้าผมยาวแอดมินก็ว่ามันน่าจะใช้เวลานานอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นเนาะราคาประมาณ 300-400 ทุกคนเดี๋ยวแอดมินปักพิกัดไว้ให้ด้านล่างนะ ส่วนเรื่องเสียงมาฟังกันดูว่ามันดังแค่ไหน
ไม่ได้ได ไร้สายพัดลม
เมื่อกี้แอดมินพูดว่าไม่ได้ไดร์นะ เพราะว่าเพื่อนถามว่าเฮ้ยใช้ไดร์ได้ไงเดี๋ยวเขาด่าอะไรเงี้ยแอดมินบอกว่าไม่ใช่ไดร์มันเป็นพัดลม เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะ เปิดเป็นพัดลมได้ 18 ชั่วโมงเลยนะทุกคนถือว่าแบตอึดอยู่พอสมควร เดี๋ยวมาดูกันว่าผมปกๆแบบแอดมินนะไดร์เป็นไงแห้งนะทุกคน ผมอย่างเด้งอย่างแห้งเลยแอดมินจะเอามาเป่าผมนะ
นอกจาก
ตัวนี้แอดมินใช้ดังไฟด้วยนะ ก่อไฟไม่เคยติดก็ต้องใช้พัดลมช่วยจริงๆเขามีหลายรุ่นนะทุกคนรับประกัน
จริง
1 ปีเดี๋ยวแอดมินปักพิกัดไว้ให้ด้านล่างเลยนะ